อีหยังมีอ่ะ
คือหนูเห็นพ่อย่างเข้าไปในสวนหลังบ้าน
หึ กับไผ กับไผลูกบอกแม่มา
กับน้าหวาน จูงมือเข้าไปในสวนหลังบ้าน
อีหลีติ แล้วเขาเฮ็ดอีหยังกันแน่อีหล่าเห็นบ่
เห็น อีพ่อจูบน้าหวานใหญ่เลย พ่อก็ซอยน้าหวานถอดเสื้อออกน้าหวานก็ซอยพ่อถอดกางเกงออก แล้วก็
พอ พอพอแล้วลูกพอแล้วยามพ่อมาค่อยบอกใหม่เนาะ เบิ่งดูมันสิแก้ตัววางใด บักหัวล้าน ไอ้เย็น มานี่เลย นั่งลง
อ่าอืม มีหยังกันน้อจ้าท่าทางคือทรงซีเรียสแท้น้อ
บอกมามีอย่าอีหละเที่ยวเนี่ย เอาให้มันจบจบไปเลย
หนูเห็นพ่อกับน้าหวานย่างเข้าไปในสวนหลังบ้าน
แม่นบ่ บอกบ่ออกแสดงว่าเรื่องจริงแม่นบ่ บอกต่อมียาลูก
แล้วพ่อก็จูบน้าหวานใหญ่เลย พ่อก็ซอยน้าหวานถอดเสื้อออกน้าหวานก็ซอยพ่อถอดกางเกง แล้วก็
แล้วอีหยังต่อมียาบอกมาเลย
พ่อเฮ็ดกับน้าหวานคือแม่เฮ็ดกับลุงเดชยามพ่อไปเฮ็ดงานน่ะล่ะ พ่อเฮ็ดกับน้าหวานคือแม่เฮ็ดกับลุงเดชยามพ่อไปเฮ็ดงานน่ะล่ะ
ถ้าอยากสดใส อ่อนเยาว์สุขภาพดีแบบพวกเรา
อย่าลืมดื่มวิชคอลลาเจนทุกวันนะคะ
ช่วงโปรโมชั่นพิเศษ ราคากล่องละ 950 บาท ขายเพียงกล่องละ 600 บาทเท่านั้น
สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรนี้นะคะ
ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ